วันทามิภันเต
ภควา
ภควา
อิมัง
อิมัง
กาลศิลามยัง
กาลศิลามยัง
พุทธปฏิมัง
พุทธปฏิมัง
นาลันทา
นาลันทา
มหาวิหาเร
มหาวิหาเร
สุปฏิทิตัง
สุปฏิทิตัง
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อิเมหิ
อิเมหิ
สกาเรหิ
สักกาเรหิ
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
อิมินา
อิมินา
ปะนะ
ปะนะ
วันทนา
วันทนา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
ชยสิทธิโนโหตุ
ชยสิทธิโนโหตุ
สัพพัทธะ
สัพพัทธะ
สัพพทา
สัพพทา
สัพพมะสัพพมังคละ
สัพพมังคละ
มุตตะ
มุตตะ
มันเจวะ
มันเจวะ
นิพพัตตะ
นิพพัตตะ
นิพพัตตัฏฐานี
นิพพัตตถานี
นัตถีติ
นาทีติ
วจนัง
วัจนัง
มาสุตะ
มาสุตะ
ปุพัง
ปุพัง
อโลคยัญจะ
อโลคยัญจะ
สมิชตุ
สมิชตุ
ปัจฉิมะ
ปัจฉิมะ
ชาติยัง
ชาติยัง
ปะนะ
ปะนะ
ธรรมจักขุ
ธรรมจักขุ
อุปัชชันตุ
อุปัชชันตุ
ภควตา
ภควตา
ทิฏฐธรรมัสสะ
ทิฏฐธรรมัสสะ
ภาคยังโหตุ
ภาคยังโหตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ขอพุทธานุภาพ
ขอพุทธานุภาพ
ธรรมานุภาพ
ธรรมานุภาพ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
ขอพุทธบารมี
ขอพุทธบารมี
แห่งสมเด็จ
แห่งสมเด็จ
พระพุทธเจ้าพระองค์ดำ
พระพุทธเจ้าพระองค์ดำ
องค์สำริดที่ผล
องค์สำริดผล
แห่งมหาวิทยาลัย
แห่งมหาวิทยาลัย
นาลันทาแห่งนี้
นาลันทาแห่งนี้
ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้กราบไหว้บูชา
ได้กราบไหว้บูชา
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
จงมีพลานุภาพ
จงมีพลานุภาพ
อำนาจแห่งบุญญาฤทธิ์
อำนาจแห่งบุญญาฤทธิ์
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
ส่งผลให้
ส่งผลให้
อุดมมงคล
อุดมมงคล
อันสูงสุด
อันสูงสุด
ในชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัว
ในชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัว
กิจการงาน
กิจการงาน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้รู้แจ้งเห็นจริง
ได้รู้แจ้งเห็นจริง
รู้ยิ่งเห็นธรรม
รู้ยิ่งเห็นธรรม
เกิดดวงตาเห็นธรรม
เกิดดวงตาเห็นธรรม
มีปัญญา
มีปัญญา
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในพระธรรม
ในพระธรรม
ที่องค์สมเด็จ
ที่องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทรงตรัสรู้แล้วด้วยเทอญ
ทรงตรัสรู้แล้วด้วยเทอญ
อิทังเม
อิทังเม
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จประโยชน์
จงสำเร็จประโยชน์
แก่ญาติของข้าพเจ้า
แก่ญาติของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความ
ความเจริญ
ความเจริญ
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ อ่ะนิมนต์พระอาจารย์ครับ ตามพระอาจารย์เข้าไปนะผู้ชายไปช่วยพระอาจารย์ด้วยห่มผ้า